สวัสดีครับผมเฟเดอร์นะครับวันนี้อยู่ในรายการคลังหนังสือ EP ที่ 9 แล้วนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ประจวบเหมาะพอดีนะวันนี้เป็นวันที่ 13 ตุลาคมนะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับหรือว่า วันที่ทางรัฐบาลได้กำหนดเมื่อไม่กี่วันมานี้นะว่าเป็นวันนวมินทรมหาราชนะครับก็เพื่อ ให้ เหมาะสมกับวันนี้เนาะผมก็เลยจะมารีวิวหนังสือที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับก็ถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9นะผมมีเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยขออนุญาตเอาเป็นหมวดแรกมาก่อนนะเนาะ ก็วันนี้จะเลือกเป็นหมวดของพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะได้เคยฟังเกี่ยวกับพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงพระราชทานตามโอกาสต่างๆเนาะก็วันนี้เดี๋ยวผมจะรวบรวมเป็นหนังสือมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะว่ามีหนังสือพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เล่มอะไรบ้างที่ผมมีอยู่นะครับก็ <coughs> มาเล่มแรกเลยแล้วกันเนาะก็เป็นเล่มนี้เลยนะบางนิดเดียวนะมีรอยหน่อยนะครับชื่อว่าหนังสือ เดินตามคำพ่อสอนนะครับก็จะประมวลพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสนะครับเกี่ยวกับหลักในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขและความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็เล่มนี้นะผมได้มาจากที่วัดมหาธาตุนะครับก็ได้มานานแล้วล่ะนะครับแล้วก็เล่มนี้ถ้าน้องๆที่เรียนที่อนุบาลยังจำกันได้นะผมเคยอ่านพระบรมราโชวาทตอนเช้าก็ใช้เล่มนี้นะครับมาก่อนเลยแหละนะครับ ก็เป็นเล่มเล็กๆนะครับด้านในก็จะเป็นลักษณะเป็นการ์ตูน นะครับ ก็จะมี รวบรวมพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในโอกาสต่างๆนะครับคร่าวๆนะครับแต่ก็เป็นพระบรมราโชวาทที่สำคัญทั้งนั้น นะครับเนี่ย วิถีชีวิตมนุษย์นั้นจะต้องมีทุกภัยมีอุปสรรคผ่านเข้ามาเสมอนะครับ ก็อันนี้ก็คัดเลือกมาส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ <coughs> แล้วก็จะประมวลเป็น พระบรมสารีริสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในแต่ละพระราชอิริยาบถนะครับ เล่มนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ นะครับ ก็อันนี้เป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจหน่วยงานที่ทำนะต้องขออภัยด้วย นะครับ โอเค ก็เป็นเล่มแรกนะที่เกี่ยวข้องกับพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับมาเล่มที่ 2 กันเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในเล่มที่ผมใช้ตอนที่อ่านพระบรมราโชวาทตอนเช้าที่โรงเรียนอนุบาลราชบุรีเหมือนกันนะครับนั่นคือเล่มนี้เลย นะครับ108มงคลพระบรมราโชวาทนะครับก็เล่มนี้ผมเจอโดยบังเอิญที่บ้านนะครับจริงๆตอนแรกเกิดจะตามหาแล้วล่ะนะครับแต่ปรากฏไปค้นเจอ อยู่ในบ้านพอดีก็เลยโชคดีไปนะครับ ก็ ด้านในนะครับก็จะรวบรวมพระบรมราโชวาทเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็จะมีทั้งหมด108นะเนาะ108พระบรมราโชวาทนะครับไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า ใช่นะครับน่าจะประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีทั้งพระบรมฉายาลักษณ์นะครับแล้วก็พระบรมราโชวาทที่สำคัญนะครับก็อาจจะไม่ได้เอามาทั้งหมดนะเนาะก็เอามาส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นเล่มที่2เนาะก็ จะมีเยอะกว่าเล่มเมื่อกี้อยู่นะครับพอสมควรเนาะอันนี้ก็เป็นเล่มเลยนะครับ เล่มนี้หลายปีแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ปีไหน ดูกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ซื้อมาด้วยแหละนะครับเล่มนี้เจอโดยบังเอิญในบ้านนะ เล่มนี้ โอ้ตั้งแต่ปี56นะก็10ปีแล้วเล่มนี้ นะครับ เป็นเล่มที่2อะเนาะ ก็ใครที่มีไว้ก็เป็นคุณค่าอย่างยิ่งอะเนาะ นะครับเราได้ศึกษาพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับนี่เป็นเล่มที่2นะครับไปเล่มที่3กันเลยนะครับ เป็นเล่มที่ผมซื้อเองนะครับแต่จำไม่ได้แล้วว่าซื้อที่ไหนนะครับคือเล่มนี้นะครับ109คำสอนพ่อเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ นี่นะครับ ก็จะเกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะเป็นทั้ง3ห่วง2เงื่อนไขเนาะอันนี้ก็เป็น3ห่วงนะครับก็คือพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับแล้วก็2เงื่อนไขก็จะเป็นนี่เลยความรู้และคุณธรรมนะครับ แล้วก็ นำไปสู่นี่เลย นะครับ ก็ จะมีพระบรมฉายาลักษณ์เหมือนกันนะครับแล้วก็มีพระราชดำรัสแล้วก็พระบรมราโชวาทเนาะ จะยาวนิดนึงนะบางหน้านะครับ ก็จะแบ่งเป็นหมวดชัดเจนเลยนะว่าในหมวดนี้ทรงพระราชทานพระบรมราโชวาทในส่วนหัวข้ออะไรนะครับ ก็จะรวมหมดเลยนะอย่างอันนี้เป็นของ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีก่อนนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ คือรวมเกือบหมดเลยนะอันนี้ แต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะ นี่ใครที่มีไว้ครอบครองก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีมากนะครับ ก็อ่านพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไว้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะครับ โอเค หนังสือนะครับที่รวมพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็จะมีประมาณนี้นะผมมีแค่ 3 เล่มเท่านั้นนะครับก็ถ้าเป็นในส่วนอื่นก็อาจจะเป็นในส่วนเกี่ยวกับงานพระเมรุมาตรของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เดี๋ยว EP ต่อไปถ้าเกิดใครอยากให้หรือผมรีวิวก็เดี๋ยวจะนำมารีวิวให้ชมกันนะครับโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ